สวัสดีครับผมและนี่ก็มาอยู่กับรายการ Xsonic Gamer ที วี นะครับ เพิ่งเปลี่ยนชื่อชื่อชื่อรายการมาสดๆเลย เนื่องจากหลายคนบอกว่าผมชื่อเหมือน X c o r นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Terraria กัน เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เพิ่งเปิดเซิร์ฟเมื่อกี้กับเพื่อนๆผมอ่ะ เอ่อวันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับใครเนี่ย ไอ้อาร์ฟอยู่ไหน อ้าวเฮ้ย มือแล้วเว้ย ไหนอาร์ฟวะ
อะไรมึง นี่กูนี่
อ๋อ นั่นน่ะเออ
ทรงทรง
นั่นแหละ
ทรงผมเหมือนกันแฮ่แฮ่แฮ่
แน่
แฮ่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 
นะ ก็เกมนี้ผมก็เพิ่งหัดเล่นมาเอง
ไม่ใช่ฟาร์มเล่นแหละ
ไม่รู้
เล่นเมื่อกี้
มาโหลดตั้งนานแล้ว แต่ว่า
ไม่ได้เล่น
เออ เล่นไม่เป็น
เฮ้ย จะมืดแล้วคุณครับไปสร้างบ้านกันเออจะบอกให้นะ
ได้ได้
pickaxe ที่ว่านั่นแหละเหมือนไมครับ pickaxe ที่ว่า ไว้ขุดดิน ขุดหิน ขุดต่างๆ
อ่าฮะ
อ่า ขวานขุดไม้ผมรู้ เฮ้ย หีบ เปิดหีบ เปิดหีบคลิกขวาครับ เฮ้ย กลับมาก่อน จะไปไหน ไปตัดไม้ก่อน อ่า เทคนิควิธีตัดไม้นะ นี่ จะบอกให้นะครับ ถือขวานแล้วก็ไหม คลิก คลิกด้านล่างสุด สุด คลิกค้างนะครับ คลิกด้านล่างสุดแล้วก็มันจะหล่น ปึ๊บนี่
โอ้
มันต้องด้าน
โว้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 
ด้านล่าง ด้านล่างต้นตอมันเลยนะ ตัดตัดเลยตัดเลยตัดเลย เดี๋ยวเปิดหีบมีอะไรมั่ง
ไม่มีอะไร
เก็บไปหมดแล้วเชี่ย
<laughs>
แม่งนึกว่าไม่เป็นแม่งเก็บหมดแล้ว เออสังเกตมันจะจะได้เมล็ดเอคอนใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เมล็ดไว้ปลูกครับ คลิกซ้ายปึกนี่ บุกเลยบุกเลย ลองดูรักโลก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เปิด กดเปิดเมนูยังไงวะ เปิดของเนี่ย
กด
เฮ้ย กดยังไงวะ
exit ครับ กด exit
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
exit เฮ้ยสลามสลามสลาม
เจออะไรเนี่ย เจออะไรเนี่ย
ฮะ
เบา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  นี่ เจออึหมาด้วย เฮ้ อึหมาชื่ออากอน อะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อ
คลิกอะไร กดวาง
คลิกซ้าย คลิกซ้าย คลิกซ้าย
ซ้ายเหรอวะ
นี่โคโต๊ะครับโต๊ะครับนี่
โอเค
ตัดมาเยอะๆเลยจะได้สร้าง บ้านใหญ่ๆเลย
แล้วสร้างบ้านยังไงวะ
มาเดี๋ยวบอกให้ ได้
โอ้โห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  ได้อาร์กอนมาแล้วได้อาร์กอนมาแล้ว
ดิน <laughs> อาคอนเอคอนไม่
เออาร์อากอนแม่งไปวิทยาศาสตร์เฉยเลย
เออาร์อาร์ก่อนมึงชื่อมึงไม่ใช่เหรอ
เออ
ชื่อมึงไม่ใช่เอเออาร์ก่อน
ของกู เอ แอล เว้ยฮะ
ก็เปลี่ยนใหม่เป็น เอ อาร์ ไง
เป็นอากรอากรคือไอ้นั่น
อัตดีแน่เลยไม่ใช่อัต
เอ่ออะไร อากรคืออะไรก็ได้
อัตอัต เอออะไรก็ได้เออเนาะเนาะ A L O เฮ้ยวางดินใหม่สิครับอืม เฮ้ยอย่าขุดกระทั่งบ้าน เออเออ
โอเคโอเค
เออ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 เฮ้ยขากูมึงระวัง ค่อยขุดหินครับมึงไม่รับฟังกูเลยมึง
อ้าว เวรละกู
สงสารสงสารออกมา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 
ออกไงวะ
ขุดออกมาดิเอาขวานขุดเออ ใช้สมองมั่งเจ้าแสน
แม่ง ไอ้ห่านี่กูสมองดีกว่ามึงเลย
อืม
ไอคิวกูเยอะกว่ามึง
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยโต๊ะครับหายไปไหน มึงเอามาเดี๋ยว
ก็เมื่อกี้กูขุดไง
วางเดี๋ยวนี้
ไหนวะ
วางตรงไหนก็ได้ เฮ้ยวางไฟสักแท่งสองแท่งดิมันมืดว่ะ
เออแป๊บนึง โอ้ครับแม่ง วางดิวะ
คลิกซ้าย ต้องกดที่พื้นครับต้องชี้ที่พื้น
อ๋อโอเคโอเค
มา
ไฟกดคลิกอะไรวะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายเออนั่นแหละ
มีอันเดียวอ่ะ
อันเดียวเหรอ
เออ
เฮ้ยประตูครับไงวะ กำ อ๋อไม้ไม่พอไปตัดไม้ดีกว่า ไปคาประตูเฮ้ยหน้าบ้านนี่แปะแปะแปะไฟด้วยครับ
ไม่มีอ่ะ
หมดแล้วเหรอไฟ
เออหมดแล้วว่ะ
กำไปตัดไม้งั้นไปตัดไม้
เดี๋ยวนะ ขอไปสำรวจแป๊บนึง ว้าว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  เจอเจอเจอเอ่ออะไรเนี่ย
เจอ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 
เจอตัวหาอะไรไม่รู้
อ่าขออภัยในด้านเสียงหน่อยนะของด้านผมหน่อยนะครับถ้ามีเสียงหัวเราะอะไรก็ต้องขออภัยด้วย
ใช่ใช่ น้องมันน้องมัน
คุณกรณ์ได้ยินเปล่าครับ
ก็ได้นิดนิดหน่อยหน่อยนะ
เป็นไร
อ๋อแล้วก็ผมก็ต้องขออภัยคน แม่ของคนที่ชื่อนิด ด้วยนะ ไม่เดี๋ยวเพื่อนกูจะมาดูคลิปกูไงแม่มันชื่อนิด ไอพ่อมันชื่อนิดเดี๋ยวมันมาดูอ่านั่นไง
ทำไม
เออเดี๋ยวมันว่ากูด่ามันหลับ
อ๋อเข้าใจเข้าใจกูช็อตแล้วกูช็อต เจอสลามตีไว้นะครับเก็บเจลมา
เจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว <coughs> อัสสลามุอะลัยกุม เจอสลามให้สลามไว้นะฮะ
<laughs> คนตีน
อ้าวก็บอกว่าเจอสลาม
เจอไอ้สลามเขียวๆนั้นไม่ใช่สลามนั่น โอ้
เดี๋ยวเด้ ตอนนี้เรามีอะไรบ้างฮะ
มี
ว้าวมีถุงยาง
อ่ะเขาบอกว่าเอ๊ะวิธีปิดประตูก็คลิกคลิกขวานะครับที่ประตูก็คลิกขวา
โอเคโอเค ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้สลามสลามสลามว้าสลามเต็มเลยสลามอะลัยกุม
ฉลาม ฉลามเหรอ
สลามอะลัยกุมสลามอะลัยกุมเออสลามอะลัยกุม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 
ฉลาม
สลามอะลัยกุมสลามอะลัยกุม
พอเหอะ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  มึงนี่พอเหอะ
ฮะ
มึงนี่พอเหอะ
มึงดูดิสลามเต็มเลยแม่งตามกูคนเดียว
เฮ้ยมึงอยู่ไหนนั้น
ไอ้ห่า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 เอ้ยต้องหนีต้องหนี
มึงเอาเอาเอาอันอื่นตีไม่ต้องเอาดาบตีดาบมันไป อะไรนะมันแค่ทางตรงนั่นแหละเออ มึงเอานี่มึงดูนี่เอานี้ตีก็ได้นี่เอาขวานคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา คลิกขวาเพื่อเปิดประตูแล้วก็ปิดประตูด้วย แล้วสลัม สลัมก็มา
เดี๋ยวนัสรันเข้ามา
นัสลันไม่อยู่หรอกนัสลันจะอยู่ดู แม่งอู้งานตัดต่อนั่งตัดต่อคลิปคลิปคนเดียวแม่งมันนั่งอู้
<laughs> เออ
นั่งทำ intro คนเดียวแม่งมันนั่งอู้
โอเคมีไฟแล้วเย่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องให้สลามกันฮะ
<laughs> นั่นไงสลาม เยอะเลย
สลามอะลัยกุม สลามอะลัยกุม
เปิดประตูแล้วก็เอาเอานี่เดี๋ยวนะวิเซียนเออเออเออ เออเออนี่ตีกับขวานยังได้มันมันควงไง
เหรอ
ถ้าดาบมันเป็นงี้ใช่ป่ะดาบนี่ทางตรงใช่ป่ะเอาอันนี้ตีนี่เป็นงี้กลมๆป้องกันตัว
เออ
ช่วยตัวเอง
อ้าว ปิดประตูจะแปะอะไรมึงอ่ะ เอ้ย เอ้ยอะไรประตูดิเออนี่ แล้ว
เฮ้ย
ทำที่นอนยังไงวะ
ที่นอนเหรอ โอ้ค่อยทำเถอะมันยากเฮ้ยซอมบี้ซอมซอมบี้ช่วยกันตีช่วยกันตี
เออ เฮ้ย
ลุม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 เออเออลุมลุมที่ขุดที่ขุดดินไหมขุดดิน
อ่ะกูขุดดินชัดๆเลย
เออเหมือนกันเอาดาบตีดีกว่าไม่ damage แรงกว่า เอ้ยมึงอยู่ไหนมืดมองไม่เห็นเฮ้ย ตายยัง
เอาแล
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยกลับบ้านแล้วก็รีบปิดไม้เลยเอ้ยรีบปิดบ้านเลย
ยังไม่ไม่ปลอดภัยว่ะปิดไปก่อนเออ คุณรับ คุณรับ
อืม
ครับครับไอ้นั่นยัง ไอ้
อืมโอเค
ค้อนค้อนครับยังค้อน
<laughs> ยังยังยัง
ยังครับค้อน
ให้คุณดูดิให้คุณดูดิ
ดูแล้ว มันทางกู
ไม่ค้าง ทำไงดีวะเนี่ย
ใครทักตะไคร้
ในประตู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 
เดี๋ยวแป๊บนึงใครประตูก็คาบจากไม้ หาดูเอาไม่มีไม่พอ
ครับยัง ครับยังไงวะอ๋อนี่ไง
กด exit ก็กด exit
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ข้าทักมา มัน
ข้าวเหรอ
อืม
อยู่ข้าวเหรอ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เราเราลืมของบางอย่าง
อะไร
ของกู เออเนี่ย
เฮ้ยอะไรตกมาวะเฮ้ย อะไรตกมาด้านบน
ซอมบี้
ซอมบี้เหรอไม่มันสว่างงั้น ดาวตกลงมา ช่วยด้วย ตายแล้ว
อ้าวเวน เออนี่
หน้าบ้านด้วยหน้าบ้านด้วย
หน้าบ้านไหนหน้าบ้านตรงเนี้ย
กูมีดาวเย้กูมีดาวกูมีดาวกูมีดาว
เฮ้ยไออาร์ตลีกดิ
วางดิ
วางไงวะ
กดกดที่พื้นคลิกซ้ายที่พื้น
ไม่ได้วะ อ้าว เอาชีวิตรอดกัน <laughs> แม่ง
เฮ้ยตัวอะไรมาวะ อ๋อซอมบี้เองอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง เรื่องนี้ลิงจะไม่ยุ่งมันอยู่ได้
มันอยู่ได้ฮะมันอยู่ได้ ถ้าเราอยากอยู่
ผมอยู่ไม่ได้อะ
เฮ้ยเปิดไปลุยกับมันไหม
วัน
เดี๋ยวประตูพัง
วันเดือนปีเกิด
เฮ้ย
โอ้
อ๋อ เหี้ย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  เหี้ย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 
เฮ้ยทำไมคุณเชื่อเหมือนกันครับ
กูล็อก โอเค
โอเค
เดี๋ยวกินกินเลือดยังไงวะ
ไม่มีเลือดครับ
มีมีมี โอเคกินแล้ว
เป็นเป็นเป็นขวดยาเหรอครับ
อ่ะฮะ
อือหือ
เป็นยาหม่องตาแก้ปวด
ตราอะไรครับ
ตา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 น้ำดำ
น้ำดำมันอะไรครับ
มันโน มันโง่มันโง่ เฮ้ยรีบรีบนอนเฮ้ย
ไม่มีนอนไม่มีเตียงเตียงหายาก
เหรอ
เออ
จริงเหรอ
เชื่อกูเถอะ มันต้องหาอะไรไม่รู้
เดี๋ยวมีคนทักมาแป๊บนึง
อืม
ไอ้ข้าวแน่เลยว่าแล้ว เออ
มันชวนเล่นซีนายกำ
เออรู้ แป๊บครับ
ถ่ายพินาเร็วอยู่บอกงั้น ให้เหมือนกูเลยบอกว่าถ่ายกับอาร์ฟจบ
แคท Terraria กับ ไอ อะอยู่
อ่าสำหรับใครที่ได้ยินเสียง ภาษาภาษาที่ไม่ใช่ภาษา ไทยพุทธนะครับไทยภาษาไทยก็เดี๋ยวผมจะทำซับให้นะครับใครที่อ่านไม่รู้เรื่องเนาะ
เออ
ใครที่ไม่รู้เรื่องภาษานี้เดี๋ยวผมทำซับให้ เฮ้ยคุณวาร์ปได้ไงครับ
<laughs> ฮะ
อ๋ออันนี้มัน
กวนตีนแล้วมึง
เอ๊ะเดี๋ยวรู้สึกว่าผมกับเสื้อผมเสื้อกางเกงของผมกับคุณนี่มันจะจะเหมือนกันนะครับดูดิ
ยกเว้นผม
ดูดิ <laughs> จะเหมือนกันแล้วนะ
เกือบเหมือนเกือบเหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ก่อนนะครับ เดี๋ยวคัดไปมึง